สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 28 มกราคมปี 2025 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่ยังอยู่กับวันนะ สบายดีนะคะ ทุกคนก็วันนี้หนาวมาก ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ โอเค ทุกคนจำได้ไหมคลิปที่วันลงเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมเนี่ย ทุกคนเกี่ยวกับเขา ที่เขาลงนามใน กฎหมายตัวใหม่ของประกันสังคมนะคะ ที่จะจ่ายเงินย้อนหลังให้สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ รัฐบาลนะคะ ที่เป็นครูพนักงานดับเพลิง คนทำงานในไปรษณีย์อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คนอื่นๆนะคะที่ มีเงินบำนาญสาธารณะนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับเงินประกันสังคมที่เขาเรียกว่าอะไรทุกคน Social Security Fairness Act นะคะ ก็เพิ่งผ่านไปเป็นกฎหมายเมื่อเดือนธันวาคมเนาะก็มีข่าวสารออกมาในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มเงินประกันสังคมในตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าอาจจะใช้เวลานานกว่า 1 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับก็มีผลกระทบกับ ชาวอเมริกันจำนวนมากนะคะ ก็สำนักงานประกันสังคมนะคะ มีการกล่าวกับเรื่องนี้นะคะว่าคนที่เกษียณอายุก็ ที่เป็นครูอาจารย์นะคะ พนักงานดับเพลิง เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็คนอื่นๆที่มีเงินบำนาญสาธารณะหลายล้านคนอาจต้องรอนานถึง 1 ปีหรือนานกว่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์จาก กฎหมาย Social Security Fairness Act ตัวนี้นะคะ ของประกันสังคมที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานนะเดือนธันวานะวันจำได้นะที่ไบเดนลงนามไปนะคะซึ่งกฎหมายที่ตราขึ้นใหม่กำหนดให้หน่วยงานต้องปรับผลประโยชน์สำหรับผู้คนมากกว่า 3 ล้านคนรวมถึงการคำนวณ การชำระเงินย้อนหลังนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์ในอนาคต แต่กฎหมายเนี่ยไม่ได้ให้การจัดหาเงินทุนหรือพนักงานเพิ่มเติมเพื่อช่วยบังคับ ใช้กฎหมายตัวนี้นะคะ หรือจัดการกับภาระงานที่เพิ่มขึ้น สำนักงานประกันสังคม SSA นะคะ ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าก็จะมี ภาระตรงนี้เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้ล่าช้าในส่วนของการทำงานตรงนี้นะคะ ความสามารถของ SSA นะคะในการบังคับใช้กฎหมายอย่างทันท่วงทีเนี่ยแล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อการบริการลูกค้าในแต่ละวันเนี่ยขึ้นอยู่กับเงินทุน ตามรายงานของหน่วยงานนะคะ แม้ว่า SSA เนี่ยกำลังช่วยเหลือผู้รับผลประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบบางรายนะคะในขณะนี้ภายใต้งบประมาณปัจจุบันของ SSA นะคะ SSA คาดว่าอาจใช้เวลามากกว่า 1 ปีเลยนะทุกคนในการปรับผลประโยชน์แล้วก็จ่ายผลประโยชน์ย้อนหลังทั้งหมดนะ การขาดแคลนพนักงานอย่างต่อเนื่องประกอบกับการระงับการจ้างงานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2024 นะคะจะทำให้งานในการให้บริการผู้คนเนี่ยยากขึ้น SSA นะคะ กล่าวว่าผู้รับประกันสังคมทั้งหมดนะรวมถึงผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายใหม่จะต้องเผชิญกับความล่าช้าและเวลารอที่เพิ่มขึ้นเนื่องจาก SSA ต่อสู้กับภาระงานใหม่ตามรายงานของหน่วยงานนะคะก็เขาก็ขอบคุณนะคะประชาชนสำหรับความอดทนนะคะที่รอนาน ก็มีผู้คนนะคะโทรไปยังหมายเลขโทรฟรีของ SSA นะคะจะ ถามเกี่ยวกับไอตัวกฎหมายใหม่ Social Security Fairness Act ตัวนั้นนะคะของประกันสังคมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงเวลารอที่ยาวนานและน่าหงุดหงิดสำหรับผู้ที่แสวงหาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายใหม่ตัวนี้นะคะ ถึงกระนั้นเองนะคะผู้คนเนี่ยมากกว่า 7,000 คนในแต่ละวันเนี่ยยังคงเลือกที่จะรอพูดคุยกับบุคคล ก็ทำให้เกิดความติดขัดที่คาดว่าจะเลวร้ายลงไปอีกนะคะในไม่กี่สัปดาห์แล้วก็หลายเดือนข้างหน้า วันก็เห็นด้วยนะทุกคน เวลาโทรไปเราก็อยากคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะแบบได้คำตอบนะทุกคนเพราะว่า บางทีมันรอนานมันก็หงุดหงิดนะทุก เนาะ กฎหมายที่ลงนามในเดือนธันวาคมนะคะโดยอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็ Social Security Fairness Act นะคะของประกันสังคมขยายผลประโยชน์สำหรับหลายล้านคนโดยยกเลิกนโยบายของรัฐบาลกลาง 2 นโยบายนะคะที่ห้ามพนักงานที่มีเงินบำนาญสาธารณะจากการรวบรวมผลประโยชน์ที่เต็มจำนวนภายใต้โครงการเกษียณอายุของรัฐบาลกลางและลดผลประโยชน์สำหรับคู่สมรสและสมาชิกในครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ของคนงานเหล่านั้นนะคะผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นภายใต้กฎหมายใหม่จะมีผลบังคับใช้ย้อนหลังถึงเดือนธันวาคมปี 2023 เลยนะคะด้วยเหตุผลนี้ผู้รับที่มีสิทธิ์ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้รับผลประโยชน์เพียงบางส่วนจะได้รับการชำระเงินเต็มจำนวนย้อนหลังถึงปีที่แล้วนะคะการประมวลผลการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะรู้สึกว่าจะซับซ้อนแล้วก็ งานส่วนใหญ่ต้องทำด้วยตนเองเป็นกรณีกรณีไปนะคะ SSA กล่าวผลประโยชน์บางคนนะคะจะเพิ่มขึ้นน้อยมากในขณะที่คนอื่นๆอาจมองว่าอาจจะมากกว่า 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ทำเนียบขาวของไบเดนได้มีการเพิ่มขึ้นค่าเฉลี่ยต่อเดือนนี่คิดว่าจะเป็นผลมาจากกฎหมาย ตัวที่เขาลงนามไปนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 360 ดอลลาร์สำหรับผู้รับประกันสังคมมากกว่า 2.5 ล้านคนนะคะ ผู้ที่มีเงินบำนาญสาธารณะซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับผลประโยชน์ประกันสังคม ได้รับผลประโยชน์ประกันสังคมควรตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าชื่อแล้วก็ที่อยู่ของตนนะคะในปัจจุบันเนี่ยเป็นปัจจุบันหรือเปล่านะคะในโปรไฟล์ของเราอะนะคะที่อยู่ใน ssa.gov นะคะ SSA เนี่ยจะติดต่อหากจำเป็นนะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะแต่ไม่จำเป็นต้องสมัครใหม่นะทุกคนเพื่อรับผลประโยชน์ประกันสังคมอันนี้หน่วยงานเป็นคนกล่าวนะคะทุกคน ก็ถือว่า ก็ต้องรอนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะในเรื่องของคนงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มี คำสั่งต่างๆออกมามากมายนะคะลดงบนั้นงบนี้นะคะซึ่ง รัฐบาลของทรัมป์รู้สึกว่าเขาจะลด ค่าใช้จ่าย ในการที่ไม่จำเป็นนะคะก็ตามคำสั่งที่วันอ่านไปนะทุกคนกับคูเปอร์นะวันนั้นโอ้ยเหนื่อยมากเลยเนาะคูเปอร์เนาะอ่านผิดอ่านถูกก็ไปก็ไม่รู้นะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ยัง รับชมนะคะคลิปนั้นเนาะก็ประมาณนี้นะทุกคนวันนี้วันก็เอาข่าวสารในเรื่องนี้มาให้รับฟังกันนะคะถ้าจำได้ก็ อยู่ในกฎหมายที่เราเคยอัปเดตไปนะคะร่างกฎหมายตัวนั้นที่เขาลงนามในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ก็ให้เวลาเขานิดหนึ่งค่ะทุกคนถ้าใครมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้นะคะก็จะจ่ายย้อนหลังให้จนถึงเดือน ธันวาปี 2023 นะคะซึ่ง ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีสิทธิ์ใน เงินตัวนี้นะคะก็โดยเฉลี่ยแล้วเขาก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ360 ดอลลาร์นะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะบางคนก็อาจจะได้น้อยก็แล้วแต่เงินเดือนนะคะ ก็ คูเปอร์นะคะมาด้วยนะคะวันนี้ก็มาโชว์อันนี้ ของขวัญวันวาเลนไทน์ของคูเปอร์นะมาก่อนไม่ใช่หรอกเมื่อวานวันไป ซื้อของนะคะเห็นเขาทำเกี่ยวกับวาเลนไทน์แล้วนะก็เลยเอามาฝากคูเปอร์ ไม่ถึงวันเลยทุกคนกัด กระจุยกระจายหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยูชอบไหมลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูคูเปอร์นะคะขอบคุณก่อนลูกขอบคุณครับยังไงก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเอาข่าวสารต่างๆมาฝากทุกคน คลิปต่อไปค่ะคลิปนี้วันมาเท่านี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ